สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะชวนพี่ๆมาทำเมนูไก่ต้มน้ำปลาง่ายๆ ด้วยหม้ออัดแรงดันไมโครเวฟนะครับ ที่พี่ๆเห็นอยู่นี้คือหม้ออัดแรงดันไมโครเวฟแบรนด์ MEYER นะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่สองสีด้วยกันนะฮะ จะมีสีเบจกับสีดำนะครับ วัสดุเป็น food grade นะครับ หนาแข็งแรงทนทานผ่านมาตรฐานนะครับ อันนี้คือเข้าไมโครเวฟได้อย่างปลอดภัยนะครับ และที่สำคัญไม่มีส่วนผสมใดที่เป็นโลหะนะครับ ถ้าหากว่ามีโลหะอยู่จะไม่สามารถเข้าในไมโครเวฟได้นะครับเดี๋ยวมาเปิดให้ดูด้านในนะ นี่นะครับเขาล็อกแน่นหนามาก ดูความหนาของนี่นะครับหม้ออัดแรงดันนะครับ อันนี้คือหายห่วงได้เลยนะฮะ ข้างในก็เป็น food grade สามารถทำอาหารได้อย่างสบายใจเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ฝาก็จะมีซีลต่างๆนะครับ มีระบบความปลอดภัย ระบบระบายอากาศ ระบายไอน้ำนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้คือหายห่วงได้เลยนะครับ สามารถใส่ในไมโครเวฟได้เลยนะครับ และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะเอาใส่ในหม้ออัดแรงดันไมโครเวฟนะครับก็จะประกอบไปด้วยน่องไก่ติดสะโพกสองน่องนะครับ ใบมะกรูดตะไคร้นะครับ กระเทียมนะฮะ รากผักชี แล้วก็อันนี้พริกไทยนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ผมใส่ซุปหมูลงไปด้วยนะ นอกจากที่เห็นนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาเนาะ เพราะว่าเป็นไก่ต้มน้ำปลานะครับ ซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ ถ้าวัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็จะเอามาใส่ในหม้ออัดแรงดันเลยนะครับ ผมก็จะวางพวกสมุนไพรต่างๆลงไปก่อนนะ พวกตะไคร้อะไรพวกนี้กระเทียมนะครับใบมะกรูดนะครับ ผมจะเอาให้อยู่ด้านล่างหมดเลยนะฮะ เสร็จแล้วผมก็จะวางไก่ลงไปแบบนี้นะครับ อ่ะ สลับกัน อันนี้หม้ออัดแรงดันขนาด สองจุดสาม ลิตรนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็วางน้ำตาลไว้ด้านบนนะครับ พริกไทยก็โรยลงไปแบบนี้เลยนะครับ ซุปหมูก้อนหรือว่าซุปไก่ก้อนนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นซีอิ๊วดำนะครับ อันนี้เอาไว้แต่งสีนะครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนชาก็ได้ครับ อันนี้เป็นซอสปรุงรสนะครับ ผมก็จะใส่ไปประมาณสักช้อนครึ่ง สุดท้ายคือน้ำปลานะครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ผมใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับ พี่ๆ พี่ๆอาจจะปรุงรสเพิ่มเติมโดยการใส่ผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสเพิ่มได้นะครับ แล้วแต่สูตรใครเนาะ สุดท้ายเลยเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเข้าไปนะครับเสร็จแล้วให้เราปิดฝาได้เลยนะครับ เวลาปิดฝาให้ตัวลูกศรตรงกันนะครับ เขาก็จะมีนี่นะฮะ ลูกศรตรงกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนมาให้ตรงกันแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือปิดสนิทแล้วนะ พร้อมที่จะเอาไปใส่ในไมโครเวฟแล้วครับ ไมโครเวฟที่ใช้แนะนำเป็นไมโครเวฟที่มีกำลังไฟ เจ็ดร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยครับผมจะปรับอุณหภูมิมาที่สูงสุดเลยนะครับ แล้วผมจะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ นี่ครับ ระหว่างที่เรารอไก่ต้มน้ำปลา เรามาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดรอได้เลยครับ ตอนนี้ไมโครเวฟแจ้งเตือนว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวลองจับดูก่อน ก็ร้อนอยู่นะ แต่ว่าสามารถเอาออกมาได้นะครับที่จริงใส่ถุงมือก็ดีเหมือนกันนะนะครับ จะได้ไม่ร้อนเนาะนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ปุ่มนิรภัยของเครื่องเนี่ยลงไปแล้วนะครับ เราสามารถเปิดดูได้นะนะครับ ก็ค่อยๆเปิดดูแล้วกันเนาะ นี่นะครับ หน้าตาโอเคอยู่นะ นี่ครับพี่ๆน่ากินไหม เดี๋ยวเอาไปใส่จานให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับพี่ๆเนี่ยไก่ต้มน้ำปลาง่ายๆ ด้วยหม้ออัดแรงดันไมโครเวฟนะครับแค่มีไมโครเวฟอยู่เครื่องเดียวก็สามารถทำเมนูต้มเมนูตุ๋นนะครับ อะไรที่ตุ๋นและเปื่อยยากๆนะครับ ก็สามารถทำได้แบบนี้เลยครับนี่ครับพี่ๆน่ากินไหมครับอ่าแล้วถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะครับหม้ออัดแรงดันไมโครเวฟของ MEYER รุ่นนี้นะครับพี่ๆสามารถเข้าไปดูตรงลิงก์สินค้าหรือว่าตะกร้าสินค้าได้นะครับ ขอบคุณครับ